สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมไม่ค่อยอยากจะทะเลาะกับใคร จะบอกว่าเตือนหรือตำหนิก็ได้ ถ้าตำหนิจะบอกว่าตำหนิ แต่เรื่องที่คุณจะทำว่าจะฟ้องเขา เถียงเหมือนคนตลาด ไม่เหมือนนักกฎหมาย คุณว่าจะฟ้องเขาน่ะ ผมจะอธิบายเหมือนคนตลาดหนุ่มๆทั้งหลาย ที่ช่วยเขาตัดไม้ ที่คุณช่วยเขาครั้งก่อน เขาไม่ได้ว่าคุณ คุณน่ะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า จะให้พวกนี้น่ะไปขอร้องไม่ได้ ถ้าคุณน่ะจะทำร้ายเขา โดยการเอาไปฟ้อง คุณทำได้ เขาคงต้องก้มหน้ารับกรรม แต่ถ้าบอกให้กลับบ้าน โอ้โห คุณเดี๋ยวนี้น่ะ เขาทำบ้านกันหมดแล้ว มีเงินนิดๆหน่อยๆ ก็หอบมาทำบ้านเพื่อที่จะอยู่ตรงนั้น ส่วนใครจะนิยมหรือไม่นิยม เอฟ ซี ตาสว่างแล้ว ที่แป้งว่าไม่เห็นค่าหรอก เอฟ ซี หนีหมดแล้ว ไปอยู่ฝั่งนู้นหมดแล้ว มันก็เรื่องของเขา ส่วนเรื่องของเราน่ะ คุณก็ดูเอานะ ชัยพลไลฟ์ทีหนึ่งหมื่นขึ้น แต่การที่คุณพยายามบังคับให้เขาออกจากพื้นที่เลยน่ะ รีบหนีเลย รับรองเลยนะ ดูดคลิปไปแล้ว ถ้าคลิปนี้ไปเปิดให้สภาดู บอกเลยคณะกรรมการพิจารณามารยาททนายความ คงตะลึงแน่ ไม่คิดว่าคุณจะใช้วิธีนี้ คุณบอกถอยเลย ถ้าถอยช้าน่ะจะโดน คุณน่ะไม่ได้เอาคำพูดมาเลยว่า เขาทำคุณหรือเปล่า เขาไม่ได้ทำเกาะแกะคุณเลยนะ คุณน่ะจะไปขู่ให้เขากลับบ้านทำไม จะกลับไปเผาถ่านเหรอ เขาทำ YouTube บางคนได้หมื่นสองหมื่น อยู่บ้านจะไปหาเงินได้ยังไง เขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครอบครัว จริงหรือเปล่าที่ก้นบึ้งแห่งคุณธรรมของคุณน่ะไปทำร้ายพวกนี้ ส่วนคุณจะบอกว่าผมไม่มีคุณธรรมไปเถียงช่วยจำเลย ทนายเราน่ะอยู่กับจำเลยอยู่แล้ว หลงไปตัดไม้ ไม่ใช่ฆาตกร ใครก็ดูออก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ใครบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ มีข่าวด่วนเกิดอะไรขึ้น นางกุลาดำใจบาปกับแป้ง ออกมายืนยันแล้วถึงกลุ่มคนเจ็ดจันไร และหัวหน้าพี่เม่ง นางกุลาใจบาปกับแป้งไม่เอาร่วมขบวนการ เขาจำได้เมื่อก่อนพวกคุณน่ะว่าเขา เขาเลยเข็ดจนฝังใจโดยที่ไม่ให้พวกคุณน่ะเข้ามายุ่งเกี่ยว เมื่อเช้านางกุลาใจบาปได้ออกมาแถลงแล้วว่าไม่เคยลืมสิ่งที่พวกคุณทำอะไรไว้กับฉัน แป้งก็จัดหนักเรื่องของนิทานนายซอ งานนี้น่ะหน้าแตก หมอไม่รับเย็บ ฝากถึงเจ็ดจันไร บาน แล้วก็หัวหน้าพี่ใหญ่พี่เหม่งดาวอังคาร เขาไม่รับแล้วนะ รู้ยัง อย่าหน้าด้านเข้าไป เพราะพวกเขาน่ะรู้ทันกลเกมหมดแล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังไม่เห็นนายออกมาแถลง คงทำให้ใครหลายคนหน้าแตก มีคนหน้าแตกเรื่องแถลง บอกแล้วว่าทนายชุดนี้ไม่จำเป็นต้องแถลง ตอนนี้ก็ยังไม่มีการแถลง มีคนหน้าแตกหมอไม่รับเย็บ แล้วมีคนออกมาหัวร้อนอย่างหนัก หัวร้อนในเรื่องของนิทาน รอวันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่เห็นทนายออกมาแถลงเรื่องของเงิน ทำให้ใครหลายคนหน้าแตกเลย ไม่จำเป็นที่เขาน่ะจะเอาคุณมาร่วมอุดมการณ์ คุณไม่มีค่าขนาดนั้น เขาเป็นทนายระดับประเทศ คุณเป็นทนายหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นน่ะ ต่างคนต่างอยู่ พี่ต้องปล่อยวางบ้าง อย่าไปจริงจังมากเกินไป พี่มาข่มขู่อย่างนั้นอย่างนี้ ข่มขู่ผม นี่ขนาดพี่ยังไม่ได้เป็นสส ถ้าเป็นสสพี่จะข่มขู่ชาวบ้านลูกบ้านขนาดไหน อุดมการณ์คือช่วยเหลือประชาชนไม่ใช่เหรอ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ อาจจะผิดได้นะ ถ้าไปบอกเกี่ยวกับเรียกรับ ล้มคดีคนละเรื่อง อาจจะไม่ผิดกฎหมาย นี่คือเอาไปให้เป็นค่าจ้างทนาย เว้นแต่ทนายเกิดความเสียหาย แล้วมาร้องทุกข์ ชัยพลไม่ได้เอ่ยชื่อทนายเลยว่าทนายเรียก ว่าทนายเรียกเท่านี้ ท่านน่ะไปลองฟังดูนะ จะไปบอกว่าเขาเป็นคนร้ายต่อสังคมเลยน่ะ เพื่อที่จะกำจัดชัยพลจนไม่มีทนายความว่าความ จะบอกว่าเป็นการช่วยเหลือสังคม แบบนี้น่ะไม่ไหวนะ เราไม่ควรตัดแขนตัดขาชัยพลขนาดนั้น ผมเชื่อว่าทนายธรรมรังสีคงมีความนิ่งพอที่จะสอบปากคำ แม้เขาจะเกิดกินแหนงแคลงใจกับจำเลย เขาก็อาจจะเรียกตัวจำเลยในคดีของเขาว่าต่อไปน่ะอย่าทำแบบนั้นนะ มันจะเสื่อมเสียถึงเราได้ ก็คงให้โอกาส ถ้าไม่ฎีกาลูกความคุณติดคุก กรณีเดียวที่จะฎีกาได้คือ เขาน่ะกลับคำพิพากษาลงโทษจำเลย ต้องฎีกาอยู่แล้ว ชัยพลถ้าแพ้ก็ต้องฎีกา นี่คือความคิดเห็นของนักกฎหมาย บางคนน่ะพูดไปไกล ไปร้องมารยาททนาย การที่ใกล้ชิดสนิทสนมจำเลยน่ะไม่มีข้อกฎหมายห้าม ส่วนใหญ่น่ะพวกเราแก้ต่างให้จำเลยนี่แหละ ทำไมเราจะสนิทสนมจำเลยไม่ได้ ไม่ได้พาจำเลยทำผิดกฎหมาย คุณอยู่ในสังคมไหนก็ต้องรักกลุ่มตัวเอง จะมาบอกว่า ทำผิดมันไม่ใช่ มีการท้าดีเบตกัน ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ คดีดาวอังคารขอพูดเลย ถึงบุคคลบุคคลนี้ ถึงคดีดาวอังคารแอบทำอะไรลับๆล่อๆ หลังบ้านกับ เอฟ ซี คนหนึ่ง สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นนิทานนิทานเรื่องหนึ่ง จะมาเล่าให้ฟังจากดาวอังคาร มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศ ผู้หญิงคนนี้นิสัยดีมาก รักพ่อพระเอก รักแม่นางเอก ในยามที่พ่อพระเอกทุกข์ แม่นางเอกทุกข์ ผู้หญิงคนนี้จะคอยให้กำลังใจพ่อพระเอกตลอด มีวันหนึ่ง มีผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่งน่ะ ได้สบประมาท หมิ่นประมาทพ่อพระเอก แม่นางเอกในวันนั้น เรื่อง พระพุธดาวอังคาร ผมจะพูดให้ฟัง ปมน่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งได้หมิ่นประมาทพ่อพระเอกแม่นางเอกดาวอังคาร และมี เอฟ ซี ผู้ใจดีคนนี้ได้ให้บุคคลบุคคลหนึ่งทำเรื่องคดีฟ้องด้วยการให้เงินใต้โต๊ะ โดยที่พ่อพระเอกแม่นางเอกไม่รู้ มีอยู่วันหนึ่งความลับแตกพ่อพระเอกจับได้แม่นางเอกจับได้ ว่ามีการให้เงินกันจำนวนหนึ่งเยอะ เรื่องก็เงียบไปให้เงินไปคดีก็ไม่คืบหน้า จนทำให้ผู้หญิงคนนี้น่ะที่รักลุงมากรักป้ามากขอเงินคืนจากคนคนนี้ ยังจำกันได้ไหมนี่คือข้อหนึ่งที่คุณทำอะไรลับๆล่อๆทำอะไรไม่เปิดใจ ทำอะไรลับหลัง แอบกินกันลับหลังผลสุดท้ายเรื่องมันแตกนี่คือเรื่องหมางใจที่ทำให้พ่อพระเอก ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องดาวอังคารหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ ให้เงินไปจำนวนหนึ่งเยอะน่าดูพ่อพระเอกไม่รู้แม่นางเอกไม่รู้แต่คดีได้เงียบหายไปความคืบหน้าไม่มีทำให้ผู้หญิงคนนี้ที่รักลุงป้าไม่พอใจ ในการขอเอาเงินคืนหลังจากขอเอาเงินคืนเรื่องมันเลยแตก เขาคิดว่าพ่อพระเอกไม่รู้ด้วยความที่พ่อพระเอกแม่นางเอกให้เกียรติ เลยเงียบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นี่คือเรื่องหนึ่งที่พ่อพระเอก ยังไม่ได้พูด คดีดาวอังคารถ้าเป็นคนดีน่ะเขาจะไม่ทำกันแบบนี้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงใครหลายๆคนที่ตอนนี้พยายามที่จะยืมมือคนนู้นคนนี้ฆ่าคนนี้ เมื่อเช้าน่ะแป้งดาวอังคารเอาอีกแล้วตอนแรกมันก็ยุให้พระอาจารย์แฉลุงพลตอนนี้เอาอีกแล้วมายุให้ลุงแฉบุคคลนี้อีกแล้วแฉหมาดำเอาอีกแล้วนิสัยสันดานเดิมๆมันเกาะคอนเทนต์เขาไป คนเราน่ะมันทำอะไรไว้มันต้องได้รับกรรม กรรมยุติธรรมเสมอใครที่เคยทำอะไรไว้กับพ่อพระเอกแม่นางเอกเชื่อว่า สักวันน่ะความจริงมันต้องปรากฏ ผมบอกไว้ให้พ่อพระเอกมีหลักฐานเด็ดของแต่ละคน แต่เขาน่ะไม่ออกมาพูดนั่งพูดผมบอกไว้ให้ คุณน่ะเคยคุยอะไรกับใครคุณทำอะไรลับหลังอย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้เขารู้แต่เลือกที่จะนิ่งเพราะเขาน่ะให้เกียรติมันทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง กับบุคคลหลายๆบุคคลที่หาคอนเทนต์เพื่อมาเกาะแสงคนเหล่านี้น่ะถ้าไม่พูดถึงพ่อพระเอกแม่นางเอกไม่มีใครดูไม่มีอะไรกินแต่ทุกวันนี้ที่กลับมาเพราะอะไรน่ะก็ยอดตกหิวแสง เลยกลับมาแต่การที่คุณกลับมาแบบนี้มันทำให้คุณมีแผลเวอะหวะ แล้วมาดูกันว่าแผลใครมันจะเยอะกว่ากันเพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มหรอกต่างคนต่างอยู่เถอะ สิ่งที่พวกคุณทำไว้แต่ละคนน่ะแต่ละคนที่คุณบอกจะออกมาแฉนู่นแฉนี่พ่อพระเอกเขาคุยอะไรกับใครเขาก็จะครับครับอย่างเดียวมีอีกเยอะที่พ่อพระเอกไม่อยากจะพูดถ้าเขาพูดนี่น่ะหนัก เมื่อคืนแค่เศษเสี้ยวจะออกมาพูดข้อมูลมีอีกเยอะ คุณทำอะไรกันลับหลังใครแอบไปเอาเงินใครใครหลอกเอาเงินใครต่างๆนานา ความจริงก็จะเปิดไม่ต้องรออะไรมากมาย ยิ่งคุณออกมาแบบนี้แผลคุณยิ่งเวอะหวะเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่คุ้มที่พวกคุณจะออกมาแบบนี้